หนูร้องไห้หนักมากพูดจริง ๆ เลยเกือบได้เป็นกะหรี่ด้วย
ลิลลี่เหงียนเผยตนเกือบได้เป็นกะหรี่เพราะปัญหาทางการเงินก่อนพลิกชีวิตรวยร้อยล้าน
อย่าโน้ตกูบอกมึงว่าอย่าไง โดนแน่ อย่า อย่าโน้ตกูบอกมึงว่าอย่าไง โดนแน่ อย่าโน้ตกูบอกมึงว่าอย่าไง
สวัสดีครับทุกคน
ฟังดีๆนะครับ คนประเภทที่เราควรจะหนีให้ไกลอ่ะ คือคนที่ไม่เคยรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำ และยังทำเหมือนกับว่าทั้งหมดอ่ะเป็นความผิดของคนอื่น จำเอาไว้ครับ
เมื่อเพลงจ้าทิงจาดังขึ้น พวกเขาก็ฟ้อนรำกันตามจังหวะ ส่วนโลโก้ด้านหลังเป็นโลโก้ลูกผู้ชายไม้ตะพดกับเบเบดรุ่น ยี่สิบสอง มังกรฟ้า หลายคนอาจจะมองเป็นฟันเฟืองของเด็กช่าง หรืออุปกรณ์ช่างจริงๆแล้วไม่ใช่ แท่งยาวๆกลมๆนั่นคือไม้ตะพด กับเบเบด ถ้าใครเกิดยุค เก้าสิบ จะรู้ดี กับเพลงจ้าทิงจา ที่ก้องอยู่ในหัวพวกเขา เมื่อเพลง
นิ่งไว้ เฮ้ย
รถหน่วยบริการสี่เคลื่อนที่ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว ขอเชิญด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวารถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโบกมือดักปักมือเรียกรับสี่เสริมดวงสี่ต่อชะตาสี่สะสี่ซ้ายสี่บ่มีความหมายสี่บ่ดียินดีขึ้นเงิน รถหน่วยบริการสี่เคลื่อนที่เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว ขอเชิญด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาลงไปบ่ฮอดจอดมาถึงโบกมือดักปักมือเรียกรับสี่เสริมดวงสี่ต่อชะตาสี่สะสี่สายสี่บ่มีความหมายสี่บ่ดียินดีขึ้นเงิน รถหน่วยบริการสี่เคลื่อนที่เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว ขอเชิญด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาลงไปบ่ฮอดจอดมาถึงโบกมือดักปักมือเรียกรับสี่เสริมดวงสี่ต่อชะตาสี่สะสี่สายสี่บ่มีความหมายสี่บ่ดียินดีขึ้นเงิน
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
จริง